วันนี้เราจะล่องเรือไปชมนาบัวนี่อิ่มแล้วนี่นะคะ ดิฉันก็ไปกับลุงชวน ลุงชวนชูจันทร์ผู้ริเริ่มในการทำตลาดน้ำคลองลัดมะยมนี่แหละ
อ๋อค่ะ
ลุงชวนบอกวันนี้ชวนล่องเรือโอ้ยดูดิฉันนั่ง
อ๋อพี่นั่งคะพี่นั่งคะ
โหเรือไม่ balance อ่ะพี่ต้องนั่งดิให้ balance นิดนึงนะ
เด็กๆทั้งบ้านนะคะ ผู้ปกครองช่วยดูวิธีการนั่งแล้วสอนเด็กลูกหลานของคุณด้วย
คือต้องขออภัยด้วยเป็นรายการสดและเซ็นเซอร์ไม่ทันนะคะ
นะคะคือเขามีทั้งเรือยนต์กับเรือแจว
อุ้ยแต่น้ำชอบจังเลยอ่ะ
ลุงชวนบอกไปเรือแจวนี่แหละธรรมชาติดีแล้วเงียบๆจริงๆคิดไม่ผิดที่นั่งเรือแจวเพราะมันธรรมชาติไปแบบช้าๆ
อ๋อเสียงจอมจอมจอมนี่นะ
ใช่แต่ว่าคนที่แจวก็เห็นดิฉันนั่งก็น้องเขาก็ทำหน้าเหนื่อยนิดนึง
ปาดเหงื่อ
ดูน้องเขาเหงื่อเต็มเลยนะ
ปาดเหงื่อ
น้องเขาหล่อเหมือนกันนะเนี่ย
เห็น ใช่เขาหน้าตาดีเลยดิฉันคัดคนมาเลยคนแจวเรือนี่เรา
น่าดีเลย
แล้วรู้ไหมเขาคิดอะไรอยู่น่ะ
คัดเลย เขาคิดว่าทำไมเหนื่อยเหลือเกินแล้วก็ล่องไปเรื่อยๆนะคะคุณลุงบอกเดี๋ยวจะพาไปชมนาบัวของลุงนะคะแต่ว่าก่อนจะถึงนาบัวเนี่ยแหมเราก็เห็นธรรมชาติสองข้างทางเรือที่ดิฉันนั่งนี่เป็นเรือขุดโบราณทำจากไม้ทั้งต้นเรียกว่าเรือมาดที่เขาเป็นไม้
โอ้ยน้ำ น้ำเต็มมาก
ค่ะเรือมาดขุด
ทั้งต้นแล้วเขาค่อยๆ ใช่ที่ขุดมาแล้วก็ค่อยถางให้มันกลายเป็นเรืออย่างนี้นะคะค่าบริการสำหรับเรือแจวใครอยากจะไปก็20 บาทนะคะเนี่ยเราก็จะเห็น
โอ้ยสวยอ่ะ
นี่ธรรมชาติจริงๆอากาศดีแล้ววันนั้นลมพัดเย็นๆแล้วคลองน้ำใสมากค่ะเพราะว่าชาวบ้านที่นี่เขาร่วมแรงร่วมใจกันเก็บขยะและเราก็เข้าไปในเขาเรียกอะไรนะพอแยกจากคลองใหญ่ก็จะมีคลองเล็กๆ
โอ้ยสวย คลอง
ลำประโดงลำ
เข้าไปลำประ
ซอย
ประโดง
โดงคลองซอยลำประโดงนี่แหละเข้าไปนะคะก็นี่ค่ะ
โอ้ ย
ผ่านกันโอ้โหเข้าไปสวยมากแล้วก็เข้าไปถึงนาบัวเป็นนาบัวที่แบบว่าไม่ใหญ่มากนะคะแต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือเหมือนกลับไปเด็กๆอ่ะคือตามท้องร่องสวนมันก็จะมี
โอ้ยมันยอดเยี่ยมมาก
ใช่ใช่
ปลาเข็ม
เออ
พวก
ปากกะดีปากกะ
จอก
ปลาหางนก
ดี
ใช
ยูง
ปาก่กะดี
พวกพืชน้ำก็จอกแหนอะไรพวกเนี้ย
แหน
แหน
เนี่ยจะดูไงว่าฟังพี่อยู่หรือเปล่าจอกแหน
เป็นมุก เป็นมุกใช่ไหม
แล้วก็มีพวกกุ้งหอยปูปลา
แล้วเจอแสมไหมต้นแสมไหม
นก
สแหมสแหม
สแหม ไม่มีแล้วก็มีนกเห็นไหมเนี่ยพวกนกต่างๆเนี่ยนะคะที่ก็มาหากินกับสัตว์น้ำธรรมชาติมากๆธรรมชาติมากๆเขาบอกว่าที่เนี่ยระบบนิเวศยังสมบูรณ์มากนะคะซึ่งคลองลัดมะยมนี้สามารถแยกไปเป็นไปคลองอีกหลายสายมากไปถึงเมืองนนทบุรีเลยทีเดียวเนี่ยค่ะธรรมชาติจริงๆ
โอ้ยสวยจังเลยพี่ปอ สวยอ่ะ
นะคะในวันที่ไปเนี่ยบัวมันเริ่มแก่แล้วไงลุงบอกนะคะลุงบอกบัวมันเริ่ม
แต่จอกแน่นเหมือนกันแล้วเนี่ย มันโรย
ก็ดูเหมาะกับเราดีนะ
แก่แล้ว ก็เลยยังไม่มีเวลาไปตัดออกก็เลยทำให้ดอกน้อยก็มีดอกที่มันบานๆแล้วเห็นไหมคะ
สวย
สวยเหมาะกับคนสวยๆอย่างพี่มากเลยนะคะ
ทำไมพี่ไม่เอามาทัดหูอะคะ
นี่บ้านลุงชวน
เหรอ
เมื่อสักครู่ที่เราเห็นน่ะบอกลุงอย่ามาโกหกเลย
ไหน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 เออโอ้นี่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 
ไม่จริงมั้งลุงมีคฤหาสน์อยู่ข้างในใช่ไหมที่มาบอกบ้านลุงเนี่ยแหละบ้านลุงตอนน้ำท่วมเนี่ยโหท่วมเกือบจะมิดหลังคาแต่ลุงบอกชอบต้รงนี้ลมมันเย็นอยู่แบบพอ
โอ
สมถะอือ
เพียง อยู่แบบพอเพียงและสมถะจริงๆนี่คือบ้านของลุงชวนนะคะที่เป็นเจ้าของร้านไอติมอร่อยๆในคลองลัดมะยมนี่แหละ
แล้วคุณลุงก็ยังอยู่ที่นี่
ยังอยู่ที่นี่ลุงบอกพักผ่อนอยู่ที่นี่แล้วบอกไม่จริงหรอกลุงนี่ลุงอย่ามาโกหกมันต้องมีแต่บ้านหลังใหญ่ลุงบอกอยู่อย่างนี้แหละ
อ๋อเหรอ เออ เออเออเออ
มีความสุขแบบพอเพียง
มีความสุขแล้วอากาศดีมากนะคะใครจะไปนะคะก็ติดต่อคือไอ้ท่าเรือที่ลงเรือเนี่ยอยู่ตรงติดกับร้านไอติมของลุงชวนเลยคือเข้าไปถึงปุ๊บ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
เราซื้อหาอะไรทานคือของทานเยอะแยะแล้ว
เอาลงเรือไปได้
เราก็ ใช่ซื้อแล้วก็ลงเรือไปทานด้วยได้ก็มีทั้งเรือแจวแล้วก็เรือยนต์นะคะใครอยากจะไปนะคะติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 215 2659 ค่ะ ล่องได้ทุกวันแต่วันธรรมดาก็ต้องโทรแจ้งล่วงหน้ากันหน่อย
อืม
วันหยุดอย่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขามีของขายด้วยไงคนไปซื้อของกินแล้วก็ล่องแต่วันธรรมดาไม่มีของขาย
อืม
เบอร์อะไรจ๊ะเบอร์
แต่อยากจะล่องเรือก็ได้ 0892152659 นะคะ
ค่ะพี่ไปตอนกี่โมงคะดูแดดกำลังดีนะแบบ
ใช่วันนั้นแดดไม่ค่อยร้อน
เย็นๆไหมคะ
ไม่เย็นประมาณบ่ายบ่าย
โอ้สบายดูแบบมันมีลมแบบพัดมา
เที่ยงบ่ายใช่ แต่มันมีลมแล้วมันร่มรื่นต้นไม้มันโอ้โหสองข้างทางมันธรรมชาติมากๆนะคะ
นะ น่าสนใจมากค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะ
ก็ล่องเรือนะเสียงจ๋อมจ๋อมจ๋อม
อืม นี่คือพายกระทบน้ำไม่ใช่มีอะไรหล่นลงไปในน้ำจ๋อมจ๋อม
ไม่มีไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยพี่คิดไปถึงไหนแล้วไม่เคยทำอย่างนี้ต่อหน้าคนอื่นไม่เคย
สมัยเด็กๆเคยแน่เลย
สมัยเด็กๆ ช่วงน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย
เออ ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยเหรอ
ใช่
ตอนไปแจกถุงยังชีพ
เออจ๋อมจ๋อมอะไร
โอ้ได้ยินเหมือนกันใช่ไหม
แล้วพวกเราไปกับเขาตลอดเลยเอาไงดี
พี่ไม่ได้ยินจ๋อมอย่างเดียวพี่ยิน
อุ้ย เสียงดังขนาดนั้นเลย
เขาไปว่ายน้ำเล่น
หาห้องน้ำไม่ได้อ่ะบรรยากาศเก่าๆนะก็กลับมาค่ะส่วนวันนี้ค่ะดิฉันพาไปอีกหนึ่งบรรยากาศเรียกว่า
จ้ะ ค่ะ อืม
ตรงกันข้ามเลยแหละแต่ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของชีวิตค่ะทานอาหารก็ต้องทานอาหารแบบว่าให้อร่อยสุดๆไปเลยนะคะมันจะมีแบบมาตรฐานอย่างหนึ่งที่เขาวัดกันว่าอาหารอร่อยก็คือมาตรฐานมิชลินนะคะอันนี้เป็นมาตรฐานทั่วโลกเลยถ้าที่ไหนมีมิชลินที่นั่นแสดงว่ามีการการันตีค่ะมีอยู่ร้านอาหารอยู่ที่หนึ่งนะคะชื่อว่าห้องอาหารสกาเลตค่ะอยู่ที่โรงแรมพูแมนสีลมที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเชิญเชฟมิชลินมาจัดเมนูให้ทุก6เดือนและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เขามาแล้วนะคะไปรับประทานกันได้เลยค่ะฝีมือเชฟมิชลินจะจัดเมนูอร่อยขนาดไหนไปชิมด้วยกันแจ๋วพากินค่ะ
จ้ะ
วันนี้เราได้คุณป๊อปวราวุธค่ะเคป๊อปของเราจะพาไปทานอะไรไฮโซอยู่เสมอเลยนะคะวันนี้ควง
หล่อขึ้นทุกวัน
ค่ะ
คู่มากับคุณหนุ่มอภิวัฒน์ยศประพันธ์แฟชั่นสไตลิสต์ของนิตยสารแพรวก็พาเราไปที่ห้องอาหารสกาเลตค่ะชั้นที่37นะคะของโรงแรมพูแมนเห็นบรรยากาศไหมคะคือโล่งโปร่งแล้วก็ชมวิวกรุงเทพแบบพาโนรามาเลยทีเดียวนะคะ
ว้าว อืมสวย
นี่แหละค่ะก็เป็น ห้องอาหารที่จะเสิร์ฟเมนูที่เราจะได้ทานกันนะเขาบอกว่าเมนูของโรงแรมนี้เนี่ยจะมีเชฟที่ชื่อว่ามานูเอลมาติเน่มาจัดสรร train เมนูให้ทุกๆ6เดือนนะคะเชฟเนี่ยก็ตอนนี้มาแล้วนะคะแล้วก็จะเน้นวัตถุชั้นเยี่ยมจากทั่วโลกมาไว้ในเมนูอาหารมาตกแต่งแต่ละจานก็จะเน้นความสวยงามแล้วก็ดูด้วยนะคะว่าสิ่งนี้เหมาะจะเป็นอาหารประเภทไหนอย่างจานนี้นะเขาเรียกว่านิซัวสลัดเป็นสลัดที่เน้นเนื้อของปลาทูน่าช่วงท้องกับหางด้วยนะคะ
อือหือ
ช่วงอื่นไม่เอาช่วงท้องกับหางแล้วก็เป็นปลาทูน่านำเข้าจากฝรั่งเศสเอามาคลุกเคล้ากับผักสลัดนำเข้าหลายชนิดแล้วก็ราดด้วยน้ำสลัด
ว้าว
green oil ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยลาวิโอลี่ตับห่านนะคะเป็นแป้งพาสต้ามานวดเข้ากับผักโขมนะคะจนเป็นสีเขียวแล้วก็ห่อด้วยตับห่านสมุนไพรนะคะเขาบอกว่าอันนี้จะเหมาะกับอาหารประเภทซีฟู้ดปั้นเป็นกลมๆแล้วก็วางบนซุปเห็ดเข้มข้นนะคะเมื่อสักครู่นี้จะเห็นก้าม lobster ก็จะอยู่บนนั้นด้วยนี่แหละค่ะลาวิโอลี่ตับห่านคือข้างในของลาวิโอลี่เป็นตับห่านอีกทีหนึ่งส่วนอันนี้ค่ะแซลมอนทาท่าจะเห็นว่าเวลาเสิร์ฟเขาจะ
ใหญ่มาก
ไม่เหมือนที่อื่นคือมาด้วยครอบแก้วแบบนี้นะคะเขาจะรมควันด้วยไม้แอปเปิลนะคะ
อ่า
โอ้โห
ทาท่าก็จะเป็นแซลมอนดิบคลุกกับงาวาซาบิคิโคเมนแล้วก็ต้นหอมเวลาเสิร์ฟก็เปิดให้คุณได้สูดกลิ่นอย่างนี้เลยเห็นไหมคะเขาบอกว่าเวลาเปิดมาเนี่ยจะได้กลิ่นของแอปเปิลค่ะกลิ่นหอมอ่อนๆทำให้เมนูนี้เป็นเมนูยอดฮิตของหลายๆคนที่อื่นนี่เวลาเสิร์ฟก็จะไม่อย่างนี้นะคะจะวางมาเฉยๆเลยเป็นกลมๆแต่นี้เขาจะรมควันแอปเปิลมานะคะ
เออเข้าท่า
ส่วนใครที่ชอบเนื้อนะคะแนะนำ beef cheek ค่ะเป็นเนื้อออสเตรเลียใช้ส่วนแก้มค่ะมาตุ๋นกับ red wine sauce ตุ๋นนานถึง 12 ชั่วโมงแล้วก็ใช้ซองสุญญากาศในการตุ๋นด้วยเขาบอกเคล็ดลับก็คือเนื้อมันจะจับเป็นก้อนแล้วก็ไม่เละอย่างเวลาเราเห็นหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นบ้านเราบางทีเละเหมือนกันแต่เนื้อของเขาไม่เละเพราะว่าตุ๋นในซองสุญญากาศ
อุ้ยหลายเมนูจังเลยโอ้น่าทาน
หลายเมนูส่วนอันนี้เป็น scallop ค่ะส่งตรงจากอเมริกาเอามาย่างแบบพอสุกนิดๆนะคะแล้วก็แต่งด้วยเผือกทอดชิ้นบางๆแล้วก็ราดด้วย red wine sauce ค่ะนะ
ชอบกินนะ
scallop นี่ก็
หอยเชลล์
ชิ้นหนึ่งก็2คำนะคะกำลังดี นะ ใครมาแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยนะคะอันนี้คือเป็นเซตเมนูของคาวที่จัดว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็นำมาเสิร์ฟให้เราได้ทานส่วนอันนี้ของหวานค่ะเราจะคุ้นหน้าคุ้นตากับขนมฝรั่งเศสชนิดนี้นะคะ
ไฮไลท์
mille-feuille เป็นแป้งพับทำเป็นชิ้นๆแล้วก็สลับด้วยวานิลาครีมแล้วก็เวลาจะทานเราก็ราดซอสวานิลานะคะซอสตัวนี้จะมีส่วนผสมของ vanilla stick นมไข่
โอ้โหน่ากิน
แล้วก็บรั่นดีเพื่อให้ขนมชิ้นนี้เนี่ยหวานนุ่มไม่เหมือนใครนะคะ อ่ะ ไปกันเถอะ ห้องอาหารสกาเลตอยู่ที่ชั้น 37 โรงแรมพูแมนสีลมนะคะเปิดบริการวันจันทร์ถึงเสาร์ค่ะ
เออ
6 โมงเย็นถึงตีหนึ่งขออภัย
น้ำลายหกตลอดเลยคนเนี้ย
อยากทาน scallop สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 02 238 1991 นะคะ 02 238 1991
คุณป๊อปน่ารักพาเราไปหลายที่แล้ว
ค่ะ
คุณป๊อปก็ชอบนะ
กินยังไงผู้ชายคนนี้กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนดู
แล้วเขาทานสวยเขาเหมาะกับทานของอย่างเงี้ย
เคยคุยกับแกแกบอกแกมีความสุขมากๆที่ได้ทำรายการนี้
ชอบลุคคุณป๊อปวันนี้ด้วยนะ
ใช่ดู
น่ารักน่ารัก
ดูน่ารัก
แนว
มากน่า
เชียว
มากค่ะ
รักอ่ะ
ยังไง
นะคะ
ค่ะ
ช่วงหน้าค่ะ พาไปดูการต่อยอดธุรกิจนะคะซาลาเปานั่นเองค่ะ แต่ว่าเป็นซาลาเปาที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าหน้าตาเปลี่ยนโฉมเลยนะคะ จากธุรกิจโฮมเมดวันนี้กลายเป็นอุตสาหกรรมซาลาเปาไปแล้ว ช่วงหน้ากลับมาติดตามแจ๋วพารวยค่ะ
เปิดทั้งชีวิตของคุณให้แจ๋วไปกับเราสิ